สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดสูตรเลขเด่น รู้ก่อนออกกับเลขเด็ด 2 ตัวล่างสูตรขนมไทย 2 สูตรง่ายๆค่ะ สูตรแรกค่ะจะเป็น 10 ล่างบวกหน่วยล่างบวก 10 บนบวกหลักพันและบวก 2 คงที่ค่ะ สูตรที่2ค่ะจะเป็นหลักหมื่นบวกกัน 2 ครั้งบวกหลักร้อยบวกหลักพันและบวก 3 คงที่ค่ะก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรใหม่หัวเด็ดๆสูตรของเราบวกกันทุกรอบอย่างกันทุกงวดที่ผสมงวดต่องวดค่ะ สูตรไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคยเอาละค่ะเราก็ทำการคำนวณตัวเลขให้ตรงตามสูตรเลยค่ะ ก็จะได้เป็น 5 บวก 2 บวก 9 บวก 3 และบวก 2 คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ค่ะจะได้เป็น 11 ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข 1 นะคะ สูตรที่ 2 ค่ะจะได้เป็น 6 บวก 6 บวก 8 บวก 3 และบวก 3 คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ค่ะจะได้เป็น 26 ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข 6 ค่ะ และเลขเด็ด 2 ตัวล่างจากสูตรนี้ที่เราคำนวณได้นั่นคือ 16 ค่ะ ก็เป็นเลขเด็ด 2 ตัวล่างในงวดที่ผ่านมา 16 ที่เข้าเต็มๆจากสูตรนี้กันไปเลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดรู้กันออกกับเลขเด็ด 2 ตัวล่างในงวดที่ 17 มกราคม 2569 ก็ทำการคำนวณตัวเลขให้ตรงตามสูตรเลยค่ะ ก็จะได้เป็น 1 บวก 6 บวก 0 บวก 7 และบวก 2 คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ค่ะจะได้เป็น 16 ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข 6 ค่ะ สูตรที่ 2 ค่ะจะได้เป็น 3 บวก 3 บวก 7 บวก 7 และบวก 3 คงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ค่ะจะได้เป็น 23 ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข 3 ค่ะ และเลขเด็ด 2 ตัวล่างจากสูตรนี้ที่เราคำนวณได้นั่นคือ 63 ค่ะ แต่ถ้าใครอยากสลับตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็จะได้เป็น 36 ค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะ ตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะ ใครชอบตัวเลขไหนหรืออยากสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะแอดบอกทุกงวดค่ะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะ ถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะแอดจะพยายามคิดสูตรเด็ดๆเต็งเรื่องเน้นๆสูตรงวดต่องวดไว้ทุกคนที่ตามลุ้นกันในทุกๆงวดกันเลยทีเดียวค่ะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรใหม่ๆเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย